สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนเพจพาของเล่นไปเที่ยว แล้วก็แฟนๆวันพีทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปแกะกล่องในวันนี้เลยนะครับ ก็คือผมไม่ได้มาแกะกล่องนะครับ แต่ผมจะมาแกะซองที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นี่ อันนี้คือซองที่เราสะสมมาแล้วเราก็เอามาหมักหมมกันไว้นะครับ รอแกะคลิปเดียวนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ พระเอกของคลิปนี้เลยก็คือเป็นซอง One Piece Film Red ครับ ก็คือสองซองนี้ครับ ที่เราได้มาจากการซื้อตั๋วภาพยนตร์รอบพิเศษนะครับ เป็นรอบพิเศษที่ดูล่วงหน้านะครับ ตั้งแต่วันที่สิบ เอ่อ สิบหก กันยาที่ผ่านมานะครับ น่าสิบหก สิงหาพูดผิดนะครับ กันยาที่ผ่านมา ซึ่งอันนี้ก็คือรอบที่ผมจองเอาไว้นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือตั๋วที่ได้มานะครับ ที่ตอนนั้นคือจองไปแล้วแล้วไม่ได้ไปนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์แล้วก็ที่นั่งนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด อ๋อ ผมจำได้แล้ว ตอนนั้น เอ่อ เห็นว่าวันที่สิบหกน่าจะดูไม่ทันนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นรอบวันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นรอบบ่ายสองนะครับ ก็คืออันนี้คือรอบที่จองเอาไว้ โอเคครับ ก็อันนี้ก็คือซองการ์ดที่ว่าได้มานะครับ สวยงามมาก หนึ่งซองก็จะมีสามใบครับ และแน่นอนครับ การ์ดที่ผมอยากจะให้ออกมาในคลิปนี้เลยก็คือการ์ดอุตะนะครับ หรือจะเป็นการ์ดแชงก็ได้นะครับ ผมก็เลยเอาโมเดลทั้งสองมายืนรอแล้วนะครับ เพื่อจะได้เรียกพวกนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะซองกันเลยแล้วกันนะครับมาเรามาเริ่มแกะจากซองแรกก่อน ปึ๊บ มาดูครับ การ์ดที่เราได้มาคืออะไรแดมโห ด้านหลังก็สวยแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นตา One Piece Film Red นะครับ โอเค ก็จะเป็นซาโบ แล้วก็ อ๋อ ซันนี่คุงนะครับ ได้เป็นการ์ดซันนี่คุงออกมา แล้วก็หน้าน้องอุตะก็มาแล้วนะครับ ตั้งแต่ซองแรกเลย โห สวยงามมาก นี่ขยับให้ดูวิงวิงไง เห็นไหมคุณผู้ชมว่าการที่เอาโมเดลมาตั้งเนี่ยมันเป็นการเรียกพวกได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องมีก็คือโมเดลน้องอุตะคนนี้นะครับ เพราะว่าสวยงามออกแบบมาให้เหมือนตัวละครในภาพยนตร์ที่สุด โอเคครับ อ่านั่นแหละเราก็เปิดซองมาปุ๊บได้การ์ดน้องอุตะที่เราอยากได้เลย นะครับสวยงามมาก อ่าดังนั้นเราก็จะไม่เปิดการ์ดที่สองแล้วนะครับเราจะไม่เปิดซองที่สองแล้ว <laughs> เราเล่นครับ ก็ เราก็จะมาเปิดซองที่สองกันต่อนะครับมาลุ้นต่อ เพราะว่ายังผมยังอยากได้ การ์ดแชงอยู่นะครับ เพราะว่าเท่มาก เป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครหนึ่งที่ ชอบจากการดูวันพีซมานานแล้ว แล้วระหว่างที่เราจะเปิดซองที่สองก็เดี๋ยวเรามาแกะซองอื่น คั่นระหว่างระหว่างรอนะครับอันนี้ก็เป็น ซองการ์ดที่ได้มาจากอีเวนต์ต่างๆนะครับก็จะมีจากที่ ได้จากในจัมป์ นะจากการซื้อหนังสือโชเนนจัมป์นะครับเขาก็แจกซองการ์ดวันพีซเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการ วางขายวันพีซการ์ดเกม เรามาดูครับว่าเราได้อะไรนะครับ ก็จะมีการ์ดทั้งหมดสี่แบบครับการ์ดที่เราจะได้ ก็คืออันนี้หลายคนเปิดมานานแล้วนะผมเพิ่งมามีโอกาสได้เปิด ปึ๊บ นะครับปึ๊บโอ้อันนี้เป็นวันพีซอ่าอันนี้เป็นลูฟี่ครับ เป็นตัวการ์ด character ลูฟี่พระเอกของเรา ตามมาด้วยยามาโตะ ครับสำหรับซองนี้ก็เป็นซองที่เขาแบบว่าวาง วางตัวการ์ดไว้ให้อยู่แล้วนะครับว่าหนึ่งซองเนี่ยเราจะได้สี่ใบนี้ เราก็จะเป็นลูฟี่ ยามาโตะ แล้วก็ทาฟอก้ารอ แล้วก็ไอ้เจ้าไคโดเนี่ยท่าพ่นไฟเนี่ย โอเคครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ รีวิวแกะของ One Piece Film Red อี พี แรกนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปเพราะเนื่องจากว่า เราเนี่ยได้ของที่ระลึกจาก One Piece Film Red มาเยอะมากอันนี้ก็มาจากหนังสือจัมป์เหมือนกัน เดี๋ยวนะกำลังหาช่องทางแกะอยู่ เราน่าจะต้องตัด โอเคครับ เราก็ตัดเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาจะมาดูว่าอันนี้เป็นการ์ดอะไร ปึ๊บอ๋ออันนี้ก็เป็นตามหน้าซองเลยครับก็คือจะเป็นการ์ดลูฟี่ กำลังปล่อยหมัด นะครับเท่มาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูซองนี้เหมือนกันครับ ซอง promo card ก็หนึ่งซองจะมีห้าใบ นะครับ promo card game ปีสองพันยี่สิบสองก็คือปีนี้เลย โอเคครับ ปึ๊บ เราจะได้อะไร อ่าก็จะเป็นลูฟี่ ตัวปกตัวตามหน้าปกเลยครับ แล้วก็อันนี้ลูฟี่ การ์ดอีเวนต์ แล้วก็คิด แล้วก็โคโคไดแล้วก็ไคโดก็น่าจะเป็นการ์ดที่เขาวางมาให้อยู่แล้วนะครับห้าใบ นะครับตามนี้ ก็เป็นการ์ดที่ไม่ได้ rare นะครับการ์ดธรรมดา แต่ว่าก็สวยดีอ่ะเพราะว่าเป็นรวมตัวละครที่ เป็นตัวละครหลักในเรื่องโดยเฉพาะในภาควาโนะทั้งนั้นเลย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นการ์ดซองสุดท้ายกันนะครับว่า ซองสุดท้ายเราจะได้การ์ดอะไร ซึ่งผมก็อยากได้แชงค์นะครับมากๆ มาครับ ฟึบ มาครับมาลุ้นกันครับ ฟึบอ่าใบแรกก็จะเป็นซันจิ อ่าใบที่สองเป็นทาฟอก้ารอครับตัวละครโปรดผมเลย แล้วก็ ว่าอุตะมาสองใบเลยไม่เป็นไรครับก็เราได้อุตะสองใบเราก็จะเก็บไว้ เป็นที่ระทึกใบหนึ่งนะครับส่วนอีกใบเราก็จะไปเขี่ยเล่น นะครับรอเล่นครับเราจะไม่ทารุณกับการ์ดขนาดนั้น เราก็เก็บไว้สองใบนี่แหละครับก็เดี๋ยวเอาไว้ ตั้งโชว์กับโมเดล นะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าโมเดลน้องอุตะน่าจะมีหลายตัวแน่นอนนะแต่จริงๆใจลึกก็ยังอยากได้แชงมากกว่านะครับเพราะว่าได้อุตะไปแล้วหนึ่งใบ แต่ได้มาสองใบก็ไม่เป็นไรครับ โอเคก็ถือว่าเอาน้องมายืนเนี่ยถือว่าเรียกพวกมากๆเลย นะครับดังนั้นเดี๋ยว เอ่อก็ฝากชมติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราอาจจะมารีวิวเล่มนี้ครับ ก็คือจะเป็น One Piece Manga Film Red One Piece Film Red นะครับ ในสองเวอร์ชั่น ก็คือเอ่อขวามือคุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นฉบับภาษาไทยนะครับซึ่งสำหรับ เอ่อคนที่จองรอบพิเศษเท่านั้นนะครับที่จะได้ไอเทมอันนี้ไป อ่าก็จะเป็นแปลไทย ส่วนที่อยู่ซ้ายมือผมอ่าไม่ใช่ซ้ายมือคุณผู้ชมแล้วก็ซ้ายมือผมด้วยนั่นแหละนะครับก็จะเป็น One Piece Film Red ในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่น นะครับก็จะเป็นเนี่ยของจัมเลย นะครับของจัมเลยแล้วก็เขาก็มีสติกเกอร์ One Piece Film Red น่ารักน่ารักมาให้ด้วยนี่ น่ารักมาก นะครับมันแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยก็จะเป็นของจำนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะ มาลองเปรียบเทียบดูนะครับระหว่างของไทยกับของญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงก็ พบกันได้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปรีวิวสั้นๆวันนี้ก็ ยังไงฝากขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะครับก็ยังไง ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Toysgotravel นะครับแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook พาของเล่นไปเที่ยวนะครับเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ